ท่อนที่ดีจะถูกส่งต่อไปประเทศจีนซึ่งจะมีราคาลูกบาศก์เมตรละหนึ่งล้านบาททีเดียวครับ ความคืบหน้าจากกรณีข่าวสามมิตินำเสนอปัญหามีผู้ลักลอบทิ้งของเสียลงสู่ทะเลในพื้นที่สมุทรปราการตามที่มีผู้ร้องเรียนนะครับ วันนี้เจ้าหน้าที่องค์การจัดการน้ำเสียนะครับได้ลงพื้นที่เก็บตัวอย่างในจุดที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งพบว่าน้ำในบริเวณนั้นมีค่าออกซิเจนต่ำมากและเชื่อว่ายังคงมีการลักลอบทิ้งน้ำเสียอยู่ตลอดเวลาครับ ที่ริมเขื่อนทะเลบางปูซอยเทศบาลบางปู แปดสิบแปด วันนี้นายจุมพลจันคำผู้อำนวยการฝ่ายวิศวกรรมองค์การจัดการน้ำเสียกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมและคณะลงพื้นที่เพื่อเก็บตัวอย่างน้ำและติดตามสถานการณ์น้ำว่ายังมีการลักลอบทิ้งน้ำเสียอยู่หรือไม่ ซึ่งการลงพื้นที่วันนี้พบว่าปริมาณน้ำเสียมีสีดำเข้มและมีกลิ่นเหม็นขังอยู่และไหลออกสู่ทะเลประปรายและเชื่อ